ศาสตร์ปันสุขวันนี้นะครับยังคงอยู่ที่จังหวัดชลบุรีครับคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยนะครับพาไปพูดคุยกับเกษตรกรแล้วก็ผู้รับการจ้างงานในโครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรกรทฤษฎีใหม่ที่ปรับเปลี่ยนพื้นที่รกร้างเป็นแปลงเกษตรทฤษฎีใหม่นะครับเพื่อสร้างแหล่งอาหารสร้างรายได้ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานของคุณเยาวลักษณ์ครับ
จริงๆแล้วผมก็ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงฮะทำเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็สนใจเรื่องเกษตรมานานละ แล้วก็พอไปเจอข่าวเรื่อง กระทรวงเกษตร รับสมัครเกษตรกรเข้าโครงการ ก็เลยสนใจสมัครเข้าไป
หลังจากขุดสระเรียบร้อยแล้วนะคะ ประมงจังหวัดชลบุรีก็ได้มอบลูกพันธุ์ปลานิลให้ เพื่อเพิ่มผลผลิตสัตว์น้ำอันจะเป็นอาหารและจับขายสร้างรายได้ต่อไปค่ะ ส่วนที่เห็นเป็นเนินดินริมขอบสระนั้น เจ้าของพื้นที่เตรียมจะสร้างบ้านดินเอาไว้พักอาศัยค่ะ
ตอนนี้ได้แหล่งเก็บน้ำมาแล้วก็ ตั้งใจ ทิศอาจจะเป็นทิศเหนือนะทิศเหนือครับ ทิศใต้ปลูกข้าวฮะตรงนั้นแล้วก็อันนี้จะเป็นพวกไม้ป่า เป็นไผ่เป็นไม้ยืนต้นอะไรพวกเนี้ยแล้วรอบบ่อก็เป็นกล้วยมะพร้าวตะไคร้นะฮะในหลวงท่านตรัสว่าเศรษฐกิจพอเพียงทฤษฎีใหม่ สองอย่างเนี้ย สามารถทำให้อยู่ได้แล้วก็สร้างชาติได้ แล้วมันเป็นภูมิคุ้มกัน ของตัวเราเองครอบครัวแล้วก็ประเทศชาติ มีแหล่งอาหาร
นอกจากเกษตรกรแล้วนะคะ โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่ยังมีการจ้างงานผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เพื่อทำหน้าที่เป็นผู้ประสานระหว่างเกษตรกรกับเจ้าหน้าที่
ก็คือก็ช่วยช่วงโควิดอะครับเพราะรายได้ค้าขายตอนนี้ก็คือเจ้าของร้านเขาคืนร้านใช่ไหมครับ เราก็เลยยังว่างงานอยู่แล้วก็เพื่อนก็แนะนำมาก็เลยมาสมัครแล้วก็มาทำที่นี่ก็เลยมีรายได้เพิ่มครับ ช่วยบรรเทาปัญหาเรื่องการเงินด้วยครับแล้วก็เราก็ได้ความรู้ที่เราจะทำการเกษตรเพราะผมก็สนใจเรื่องการเกษตรทฤษฎีใหม่อยู่แล้วครับ
โครงการ1ตำบล1กลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นหนึ่งในโครงการที่ช่วยสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนมีความมั่นคงด้านอาหารมีอาชีพมีความอุดมสมบูรณ์ตามวิถีชีวิตพอเพียงนะคะซึ่งก็นับเป็นอีกหนึ่งทางรอดของเกษตรกรไทยค่ะ เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน.